ครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำผัดไทยที่นี่กันนะครับ ได้ตรง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะฮะตอนช่วงนี้มีงานเกษตรแฟร์ ผมอยู่หน้าร้านผัดไทยรถถังนะครับ ร้านนี้นี่ คนรุมเยอะมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเขาผัดยังไงคนถึงได้ซื้อเยอะขนาดนี้นะครับ นี่นะทุกคน เชฟนี่มือฉมังมากนะฮะ สวัสดีครับพี่ ครับ ผัดไทรถถังนี่มีมากี่ปีแล้วพี่
ครับ
ผัดไทรถถังเนี่ย
คิดทำพี่
อะไรนะ
คิดทำพี่
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำไมชื่อผัดไทรถถังอ่ะ
ดูจากรถเป็นถังพี่
ไอ้มันก็เหมือนนะหมายได้ไอเดียมาจากไหนเนี่ย
จากโทรทัศน์พี่ดูจาก อะไรเยอะแยะหลายอย่าง
เห็นว่าขายดีนะผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชม นะครับ หลังจากเสร็จงานนี้แล้วไปที่ไหนต่อป่ะ
ครับตอนนี้ ยังไม่มีงานพี่
ยังไม่รู้ว่าอีเวนท์ที่ไหนใช่ไหม
ไม่รู้จะไปไหนพี่
แล้วจะไปตามอะไรหอมมากเลยทุกคนผมอยากพาทุกคนมาดูนะ คือน้ำ เขาเรียกน้ำผัดไทยเขาอะซอสผัดไทยเขาอะหอมมากเลยครับ เรียกว่าเส้นอะไรนะเส้นจันทร์ป่ะ อันนี้เส้นจันทร์นะฮะเนี่ยอย่างกระทะนี้เท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาทนะครับ ถ้าเป็นกุ้งสดนี่เท่าไหร่นะ 70กุ้งสด70เดี๋ยวมาดูกุ้งสดนะครับ
70 บาท
ว่าเขาใส่กุ้งสดให้กี่ตัวครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำผัดไทยที่นี่กันนะครับ
กระทะต่อกระทะพี่กระทะต่อจานเลย
ได้ต่อกระทะลูกค้ารอรุมหน้าร้านเลยเต็มเลยเนี่ย แล้วถ้าเกิดคนดูที่เขาอยากไปกินเหรอต้องไปหากินได้ที่ไหน
ทำงาน แต่ตอนนี้ไม่รู้จะไปงานไหน
อ๋อเหรอตามงานอีเวนต์ใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการใส่เส้นจันทร์แล้วนะฮะ ยิ่งตอนเย็นลูกค้ายิ่งเยอะเลยครับทุกคน นะฮะ เตรียมเส้นไว้รองรับลูกค้าประมาณกี่คนครับเนี่ย
ครับพี่
เตรียมเส้นไว้เนี่ย
เส้นไว้ประมาณวันหนึ่งก็30 โลพี่
37 โล
30 โล
30 โลโอ้โห ทุกคนครับหน้าตาน่ากินมากเลยผมให้ทุกคนเห็นนะฮะ เขาเตรียมเส้นวันหนึ่ง30 โลเส้นแบบนี้ด้วยนะทุกคน อันนี้จะเป็นราคา50 บาท นะครับ คือ ผัดไม่ได้หยุดจริงครับร้านนี้นี่ผัดแบบกระทะต่อกระทะเลยนะฮะผัดจากกระทะต่อกระทะเลยฝีมือมากครับ เดี๋ยวมาดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน คนต่อคิว ตอนนี้มองได้ประมาณ 7-8 คิวอะ ที่ร้านนี้รับออกงานด้วยใช่ไหม
ครับพี่
ก็คือถ้าเกิดเขาโทรมาได้
ครับ
ถ้าไปได้ก็ไป
ครับ
รับออกงานด้วยมีเบอร์โทรติดต่ออะไรไหมฮะ
มีพี่
เบอร์อะไรฮะ
082 ครับ
082
438
438
2417
2417
ครับ
นะครับเบอร์โทรตามนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างล่างในรายละเอียดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้จะเป็น ผัดไทยกุ้งสดนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อเลยนะครับ
ครับผมอันแล้วก็ด้วยนะ
เส้นจันทร์เรียกว่าเส้นจันทร์นะครับอันนี้เสร็จแล้ว50 บาทน่ากินมาก ผัดคือคนผัดได้น่ากินจริงๆอ่ะ ทุกคนจะเห็นคนรอเยอะเลยนะสำหรับผัดไทยร้าน ผัดไทยรถถังร้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนประกอบ ของ ผัดไทยนะครับ ทุกคน เนี่ย นะครับ แต่น้ำซอสเขาค่อนข้างหอมทีเดียวนะฮะอันนี้จะเป็นเส้นจันทร์นะครับที่เขาใส่ใช้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่อยๆเลยครับ
ก็หมดยังอัน ฮะหมดแล้วเหรอ
ถ้าเป็นจานนั้นจะเป็น70นะฮะจานนั้นจะเป็น70ผัดไม่ได้หยุดเลยครับพอตอนเย็นเข้ามาแล้วก็ผัดไม่ได้หยุดเลย 10 นาทีนี้กี่กระทะแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นปืนกลก็ยิงไม่หยุดอ่ะ อันนี้จะเป็น50 บาทนะครับตัวนั้นตามนั้นจะเป็น50 บาทนะฮะ เนี่ยทุกคนเขาผัดกระทะต่อกระทะเลยไม่หยุดเลยนะในช่วงเวลาที่10 นาทีที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ผัดแบบ มาราธอนเลยอ่ะ ขายดีมากๆนะครับสำหรับ ร้านผัดไทรถถังนะครับชื่อร้านผัดไทรถถังฮะ ทำไมชื่อร้านผัดไทรถถังก็ ลักษณะร้านนี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับรถถังนะทุกคนเนี่ยการจัดร้านเนี่ยรถถังคล้ายๆกับรถถังนะฮะ นะครับแล้วก็คนทำผัดได้น่ากินมากนะและซอสเขา ค่อนข้างหอมมากเลยทีเดียวนะฮะซอสค่อนข้างหอมเลยทีเดียว นะครับเขาใช้เส้นจันทร์นะครับนะเส้นจันทร์ วันละ เตรียมไว้สำหรับบริการลูกค้าในวันหนึ่ง30 กิโล นะครับ โอ้สุดยอดมาก ดู ผัดไม่ได้หยุดจริง ผมให้ดูนะลูกค้านี่เขาต่อคิวเลยอะ ลูกค้าค่อนข้างต่อคิวเลยอะทุกคน นี่นะครับจะเป็นหน้าตาผัดไทยราคา50บาทนะครับทุกคนน่ากินมากไหมฮะทุกคนน่ากินนะครับผมว่าน่ากินมากนะครับ ก็เป็นผัดไทรถถังนะครับ จะทำเฉพาะการออกงานนะฮะยังไม่มีร้านประจำใช่ไหมยังไม่มีที่ประจำนะครับก็เบอร์โทรก็เดี๋ยวผมลงไว้ให้ในใต้คลิปนะครับทุกคนลงไว้ใต้คลิปถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะกินลองโทรไปสอบถามได้นะครับว่า วันนี้ขายที่ไหนอย่างไรนะครับ พ่อค้าใจดีนะครับพ่อค้าใจดีนะครับทุกคนร้านผัดไทรถถังไว้ ใช้เฉพาะออกงานอีเวนต์ นะครับอย่างนี้ อย่างเช่นวันนี้ก็คืองานอีเวนต์งานเกษตรแฟร์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลลาดกระบังนะครับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะฮะขอโทษนะครับ มาออกงานเนี่ยใช้เส้นผัดไทยวันละ30กิโลเลยไม่ใช่น้อยๆนะวันละ30กิโลนะทุกคนเยอะมากๆนะลูกค้าเมื่อกี้นี่รุมเลยนะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูคลิปนะครับดูวิธีการทำอาหารของ พ่อค้าหรือเชฟมือฉมังต่างๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ